เห็นไหมคะน้องตั๊กแตนตัวน้อย ดูใกล้ๆ สิไปใส่สิไปใส่ ไหนมาให้ยายดูหน่อยสิอ่ะไปละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะไป ไปไป ไปละอ่ะไป เราก็จะเข้าป่านะพี่น้องหาเห็ดกันค่ะ แล้วเราก็มาทำการฉีดสเปรย์เลยค่ะ พอค่ะ สเปรย์กันแมลงค่ะกันตัวเห็บตัวทากทั้งหลาย โอ้ยเทียนน้ำหมากงามค่ะ สวยค่ะสวยสวยงามค่ะ พาดเน่าแล้วก็เยอะ ไม่แสดงว่าไม่มีใครขึ้นมานะเนี่ย แต่คนบ้านนี้เขาไม่กินเห็ดน้ำหมากค่ะ กินแต่ไทยๆเรานี่แหละค่ะ ตรงนี้นิดตรงนั้นหน่อย นี่ ดอกน้อยๆ กำลังแซ่บเลย โอ้โหป่านี้เห็ดมันปูเยอะมากค่ะ โอ้โหเยอะมากดูสิพี่น้อง อืม มองง่ายด้วยนะคะเหลืองๆนี่ใช่เลย สวยงามมากค่ะ สีสันไหมดอกกำลังน่ากินเลยค่ะ มาพอดีเลย เยอะมากเลย เก็บเสร็จแล้วค่อยตัดขา ถอดถุงมือละ อ่อนๆอุ้ย เนี่ยค่ะ เห็ดคันตะเรียวหรือเห็ดหนังไก่นะคะ ลักษณะ นี่ตรงนี้เห็ดเยอะว่ะ อืม อันนี้เหมือนจะแก่แล้ว โอ้ย ช้าแค่วันเดียวก็แก่แล้วเนี่ย เฮ้ย ขึ้นมาเมื่อกี้ก็ไม่เห็น ไม่ได้เดินมาตรงนี้ พี่น้อง อุ้ย สวยงามมากเลยนี่ดูดิ ดูดอกนี้ ว้าย เห็ดผึ้งหวาน อืม ปาดงาม แก่แล้วด้วย เดี๋ยวจะเอาใยข้างในมันออก แต่กินได้อยู่ ว้าว สุดยอดเลย แอบอยู่ก็เป็น สวยงามมาก ใหม่ด้วย เต็มเลย นี่ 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 สวยงาม สี่ดอกแล้ว อุ้ยเสียดาย ว้าว ลูกใหญ่มากเลย ดอกใหญ่เทงาม งามมากค่ะ อุ้ยพี่น้องกวาง เมื่อกี้ประจันหน้ากันจะจะโอ้ย ตกใจหมดเลย กวางก็กลัวคน คนก็กลัวกวาง ตามไปดูด้วยว่าเขาจะวิ่งไปไหน ไปโน่นละ ไม่รู้วิ่งหนีอะไร โอ้ย ตกใจ ไปละ เราต้องออกจากป่าแล้วนะคะ เจอกวางเมื่อกี้ฝูงหนึ่ง น่าจะแปดตัวหรือเก้าตัวได้ ยังสั่นไม่หายเลย ตกใจกลัว ออกจากป่าดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้ากวางวิ่งแบบนี้ก็ กลัวค่ะ กลัวน้องหมี เดี๋ยวออกจากป่าดีกว่าค่ะ คลิปนี้เจอกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเร็วๆนี้